วันนี้เมาท์มอยหลายเรื่องเลยค่ะทุกคนกับความภาพคู่นะคะ กับเหล่าศิลปินคนดังในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา แล้วก็ความเป็น star นะคะที่น้อง Chiquita ได้บอกกับพี่ Lisa ว่าอู้ความที่เป็นศิลปินที่ถูก mention เยอะมากที่สุดใน Coachella ปีนี้อีก และลุคล่าสุดกับหลุยส์วิตตองที่โคตรจึ้งค่ะทุกคนโคตรจึ้งจะเป็นยังไงนั้นวันนี้หลายเรื่องเลยค่ะ เรามาติดตามกันได้เลยในคลิปนี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ภาพคู่กับเหล่าศิลปินแล้วก็เซเลบดังคือเริ่มปล่อยทยอยออกมาแล้วนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นภาพน้อง Lisa กับพี่ดีเจสเน็กนะคะ ในวันที่น้องได้ไปเจอกับพี่ดีเจงูหลังเวทีนั่นแหละ อันนี้พี่ดีเจงูเขาก็มาลงภาพทางหน้า IG ส่วนตัวเนาะกับทาง Twitter ของพี่เขา นอกจากนั้นก็ยังมีภาพของน้อง Lisa คู่กันกับน้องเดซินี่โรเจอร์อีกค่ะ คืออันนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะทุกคน เพราะว่าเหมือนน้อง Lisa กับเมเนอลิสค่ะได้เดินทางไปดูน้องเดซินี่โรเจอร์แสดงเพลงใหม่ Bitter ที่บาลิสนะคะในลอสแองเจลิสซึ่งไฟนอลลี่อ่ะทุกคนสองสาวคือตอนนี้เขาก็เป็นเพื่อนกันไปแล้วนะคะ แล้วก็ด้วยความที่มา support เพื่อนแสดงถึงที่ด้วย ก็เลยได้มาอัดคลิปถ่ายภาพคู่น่ารักน่ารักร่วมกันแบบนี้ด้วยค่ะ อ่ะทีนี้ก็มาดูเรื่องต่อมาเลยนะคะ วันนี้เราจะไปเร็วนิดนึงนะ เพราะคลิปจะได้ไม่ยาวมาก วงการอาร์ตทอยค่ะ น้องเลสเอาอีกแล้วนะทุกคนจากที่เมื่อ 4-5 วันก่อนใช่ไหมเจอน้องของเราเข้าช็อป Pop Mart นะคะที่ US ไป คือน้องเราเนี่ยเพิ่งทำลาบูบูโซเอาแล้วก็อัพค่าตัวขึ้นไปไม่นาน ล่าสุดเมื่อวานเอาอีกแล้วกับการอวดโฉมน้องมอลลี่รุ่นมงกุฎแล้วราคาคือโหดมากแม่ตัวใหญ่เกือบ 32,000อ่ะ แล้วก็ตัวเล็กน่าจะเกือบเกือบ 8,000ไหมอันนี้คือราคาโหดของจริงนะคะ โหดกว่าน้องลาบูบูอีก ส่วนอันนี้คือ Powerpuff Girl Series Cry Baby ค่ะ ยกเซตน่าจะเกือบเกือบ 5,000 แต่ว่ายังไม่ชัวร์เรื่องราคานะคะ แต่ก็เป็น figure ที่น่ารักอยู่ แล้วก็มันก็ได้หลายตัวด้วยนะทุกคน ส่วนถ้าใครอยากได้ก็ไปหาซื้อตามกันได้นะคะ ตอนนี้น่าจะยังไม่โซเอามั้ง แต่ว่าราคาจะ up ไปมากกว่าเดิมหรือเปล่า อันนี้แอดมินไม่มั่นใจนะ แต่แอดมินว่ามุมถ่ายน้องๆแต่ละตัวออกมาคือมันคลับคล้ายคลับคลาไหมคะ น่าจะเป็นในบ้านหลังใหม่ของน้องที่เบเวอรี่ฮิลล์นั่นแหละ เพราะว่าทั้งโคมไฟเอยผนังเอยอันนี้แอดมินเดาล้วนๆนะ เพราะว่าถ้าไม่ใช่ยังไงต้องขออภัยด้วย แต่แอดมินว่าน้องน่าจะถ่ายที่บ้านนะ แล้วก็เดี๋ยวขอย้อนกลับไปที่งาน Coachella อีกสักนิดสักหน่อยดีกว่านะคะเซอร์ไพรส์มาก แล้วก็เพิ่งรู้ว่า อ้าวน้อง Lisa ถ่ายรูปคู่กัน กับน้องนอมานิแห่งวง Fifth Harmony ด้วย คือสองสาวเนี่ยเขาน่าจะอายุพอๆกันนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง สมาชิกของวงที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น the biggest girl group in the world ในช่วงเวลาหนึ่งด้วยนะ แต่ว่าช่วงหลังสาวๆเขาน่าจะแบบพักงานวงกันไปมั้งแอดมินก็ไม่ได้ตามมานะคะว่าเกิดอะไรขึ้น คือเราแค่ฟังผลงานเพลง แต่เป็นว่าคือน้องนอร์มานิหรือนอร์มานี่เนี่ยแหละค่ะได้มาโผล่ถ่ายรูปคู่กันกับน้องสาวเรา แล้วตามภาพนี้แอดมินเช็คล่าสุดก็คือมาติดตาม IG ของน้องเราไปแล้วด้วยนะคะ แต่ที่ทำให้เราค่อนข้างแปลกใจก็คือว่า เอ๊ะทำไมทาง RCA Record ถึงมา repost แล้วก็แชร์ภาพนี้ลงทาง IG Story แถมแบบ staff บางคนก็ยังมา repost ภาพนี้แบบซ้ำๆลงทาง IG กันอีก หรือว่ามีการเข้ามาพูดคุยกันในอนาคตว่าจะแบบมีการ collab กันสักเพลงไหม อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ แต่ว่าเรื่องนี้แอดมินมโนเอง มโนจิตเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะยังไม่มีมูลอะไรนะ อันนี้แค่บอกเฉยๆ ส่วนเรื่องต่อมานะคะ Baby Monster ไปออกรายการวิทยุ KBS Cool FM มาเมื่อหลายวันก่อน แต่ทีเนี้ยมันมีบางช่วงบางตอนที่พิธีกรเขาถามน้องเคนนี่เรื่องความนิยมของรุ่นพี่ Lisa ในประเทศไทย โดยน้องก็แบบตอบไปแบบนี้นะคะ
면서요.
맞아요.
어느 정도예요, Lisa 양이?
오, 오,
5억이요? 5억이 뭐야? 5억, 5억.
완전
난리나?
난리 났어요.
5억 난리나?
<laughs> 진짜.
이제 Chiquita 때문에 또 난리 나겠네.
에이, 아니에요.
아니에요, 난리 나.
ก็คืออันนี้แปลคร่าวๆนะทุกคน เหมือนน้องจะตอบไปว่ารุ่นพี่ Lisa เป็นแบบซูเปอร์สตาร์ระดับโลก แล้วก็ อธิบายความดังของเธอไม่ได้ อธิบายไม่ถูก คือน้องได้แต่ทำเสียงแล้วก็react ว่าโอ้ อู้ พร้อมทั้งแบบมือประมาณว่าแบบเธอแบบโคตรดังโคตรโคตรอะไรประมาณนั้น ส่วนผู้ดำเนินรายการเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต่อไปในอนาคตอะเธอก็จะโด่งดังมากๆเหมือนรุ่นพี่นั่นแหละ แต่ตัวน้องเองก็ตอบกลับไปว่าโอ้ไม่หรอกค่ะอะไรประมาณนั้นนะก็ถือว่าจริงๆน้องๆน่ารักนะทุกคนแล้วเก่งมากๆด้วย จริงๆแอดมินตามผลงานสาวๆเบมอนอยู่นะ โดยเฉพาะน้องแพรกับน้องคันนี่คือปักแบบ2เด็กไทยเลย แล้วด้วยความที่เราเป็นคนที่เอาใจช่วยเด็กไทยเป็นพิเศษนะคะ ให้เขาประสบความสำเร็จ อันนี้ก็บอกเลยว่าก็อดเอ็นดูเด็กๆไม่ได้จริงๆ เพราะว่า เพิ่งเดบิวต์มาแล้วผลงานการ perform ในรายการเพลงอะไรต่างๆ ก็คือดีมากๆด้วยนะคะ ด้วยวัยที่ น้องอายุกันเท่านี้อ่ะยังไงก็ถือว่าเอาใจช่วยน้องๆเบมอนละกันนะคะ เพราะว่าเห็นว่าแต่ละคนเขามีความสามารถจริงๆ แล้วก็หวังว่าในอนาคตเด็กๆเหล่านี้ก็จะมีโอกาสเดินตามรอยรุ่นพี่ Blackpink ได้ไป perform ที่เวที Coachella ละกันเนาะ ทีนี้กลับมาที่งาน True Money นิดนึงค่ะ คือดีเจนุ้ยเขาเพิ่งมาลงรูปคู่กันกับน้อง Lisa เมื่อวานนี้มั้ง แล้วก็ยังมีภาพสวยๆชัดๆจาก True นะคะ ภายในงานที่ผ่านมาอีก ก็ปล่อยออกมานะคะ ให้แฟนๆได้ไป save รูปเก็บกันแล้ว ทุกคนก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะคะ ส่วนบทสัมภาษณ์ของพี่โยเกิร์ตที่มีต่อน้อง Lisa ตอนที่ไปออกรายการพี่วูดดี้ก็คือพี่โยเกิร์ตเนี่ยเขาบอกว่าน้อง Lisa ได้ส่งข้อความมาให้กำลังใจเขาด้วยหลังจากที่เขามีข่าวเรื่องแยกทางกับคุณ PK เมื่อไม่นานมานี้ใช่ไหม โดยเรื่องราวดังกล่าวคุณโยเกิร์ตเขาได้ทักขออนุญาตน้องลิสมาเปิดเผยในรายการพี่วูดดี้แล้ว ซึ่งน้องลิสเราเองก็อนุญาตแล้วก็รับรู้ในเรื่องนี้ ซึ่งคุณโยเกิร์ตเขาบอกว่าเขาว่าตกใจมากจริงๆ และไม่คิดว่า Lisa จะส่งข้อความมาหา แล้วมันไม่ใช่ข้อความแค่ support ธรรมดาธรรมดาทั่วไปด้วยนะ แต่เหมือนน้องลิสเขาสื่อสารความรู้สึกบางอย่างที่เกิดจากการรับรู้แล้วก็มาส่งผลยังไงกับเขาจริงๆ ก็เลยทำให้คุณโยเกิร์ตเองก็ซึ้งใจแล้วก็ประทับใจในตัวน้อง Lisa มากๆนะคะ ถึงได้มีภาพว่าคุณโยเกิร์ตเองก็ได้ไปร่วมงานวันเกิดของน้อง Lisa ในปีที่ผ่านมาด้วยทีนี้ก็เรื่องต่อมาค่ะ กับภาพ slow motion ของน้อง Lisa คุณแม่และก็เหล่าเพื่อนๆนะคะ ช่วงที่น้องพักผ่อนอยู่ที่ไทย ซึ่งวิวมันคุ้นหูคุ้นตามากจริงๆทุกคน ทุกคนว่ามันใช่ประตูท่าแพที่เชียงใหม่ไหมคือแอดมินก็เพิ่งไปมาเมื่อต้นปีนะคะ แล้วประเด็นคือนกมันเยอะแบบนี้ด้วย ก็เลยคิดว่า โอกาสใช่สูงมาก แต่ต้องบอกเลยค่ะว่ามันเป็น slow motion ที่น่ารักแล้วก็เก๋ไก๋มากจริงๆนะ แล้วก็อีกคนที่แอดมินชอบมากแล้วก็ดูแบบไม่แก่เลยก็คือคุณแม่จิตทิพย์นี่แหละค่ะ ลูกๆหลานๆให้ทำอะไรก็คือคุณแม่ทำหมด อันนี้ชอบมากจริงๆ แล้วก็ลืมบอกไปนะคะว่ามีอีกสิ่งหนึ่งที่แอดมินเซอร์ไพรส์มากๆเลยก็คือว่า Coachella week แรกที่น้องเราไปร่วมชมคอนเสิร์ตของศิลปินต่างๆ แล้วก็ไม่ได้มีการขึ้นแสดงนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าชื่อของน้องเราเนี่ยชื่อ Lisa เนี่ยกลับเป็นศิลปินหญิงที่ถูกพูดถึงมากที่สุดใน Coachella สัปดาห์ที่ผ่านมานะจ๊ะ ซึ่งอันนี้คือน้องเขาไปเป็นผู้ชมอย่างเดียวนะคะทุกคนไปชมคอนเสิร์ตเพื่อนไปชมคอนเสิร์ตของ ศิลปินดังคนอื่นๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้ขึ้นแสดง แต่ทำไมคะ คือมัน Impact ที่แฟนๆส่งไปทางโซเชียลอ่ะ คือการแบบติดแท็กน้องพูดถึงน้องอ่ะ คือมันดังมาก ดังจนชนิดที่ว่า เอ้า แบบนี้ก็ได้เหรอ คือน้องแค่ไปร่วมงานคอนไปให้กำลังใจเพื่อน แต่ว่ากลับมีคนพูดถึงมากที่สุดอะนะคะ ก็เลยไม่ค่อยแปลกใจที่จะแบบมีคนอิจฉานะ เอาจริง เพราะว่าชื่อ Lisa คือแบบมันสุดยอดมากจริงๆอะทุกคน และแอดมินว่าถ้าน้องเราปล่อยบั้มปีเนี้ย ปีหน้า Coachella เขาต้องเชิญน้องเราไปขึ้นแสดงแน่ๆ อันนี้ส่วนตัวค่อนข้างมั่นใจมากๆนะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะ เธอ so hot จริงๆ กับลุคร่วมชมคอนเสิร์ตของ Coachella นะคะ กับเสื้อผ้ากระเป๋าจากแบรนด์หลุย ก็คือเป็นคน mix and match ชุดออกมาได้จึ้งมากเวอร์แบบเรียวเซ็กซี่ แล้วก็แอบเท่หน่อยๆด้วยนะคะ นี่หลุยล่ะคะ ตอนแรกคิดว่าหลุยจะไม่มีแบบเสื้อผ้าสไตล์นี้นะ แอดมินก็ชอบบูทกับเสื้อคลุมข้างนอกนะคะ ที่น้องติดกระดุมแบบนี้ออกมาแล้วแบบ มันเผยเสื้อ crop โชว์กล้ามท้องกับยีนขาสั้นเบาๆด้านในอ่ะ คือมันเข้ากันแบบไม่ต้องประดิษฐ์อะไรมากอะทุกคน แล้วก่อนหน้าแอดมินก็ได้ยินมาหลายเสียงเขาบอกว่าจริงๆเสื้อผ้าหลุยคือออกแนวค่อนข้างแบบแก่ไม่ค่อยทันสมัย ซึ่งแบบมันจะเข้ากับสไตล์ของน้อง Lisa หรออะไรประมาณเนี้ย แต่แอดมินกับดูลุคนี้แล้วแบบเฮ้ยนี่มันสไตล์ของน้อง Lisa เลยค่ะ ชัดมาก แล้วก็สรุปความแก่น่าจะไม่ได้อยู่ที่แบรนด์อย่างเดียวแล้วนะคะ แต่น่าจะอยู่บนแบบนางแบบแต่ละคนที่เขาเลือกใส่แต่ละชุดด้วย ว่าเขาแบบจะ mix ชุดยังไงให้ออกมาแบบดูทันสมัยปราดเปรียวแบบนี้นะและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่แอดมินเอามาเม้ามอยกันในคลิปนี้ค่ะยังไงก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้าจ้ะ